สวัสดีค่ะ เบลและ Entertainment Now มาแล้วค่ะ Don't Miss This Week สัปดาห์นี้ พบกับ สอง ซีรีส์ สอง สไตล์ และหนังดังการันตีด้วยรางวัลระดับออสการ์ เริ่มต้นกันด้วยความบันเทิงเข้าช่อง MONO29 นะคะ กับซีรีส์ดราม่าแอคชั่นในสมรภูมิสงคราม ที่ได้รับความนิยมทุกซีซั่นค่ะ เสาร์นี้เตรียมไปพบกับ Seal Team สุดยอดหน่วยซีลปี ห้า ค่ะ เป็นซีรีส์ปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษ ขวัญใจผู้ชมสายบู๊ช่อง MONO29 มาอย่างยาวนาน ซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ ห้า กันแล้ว หลังจากผ่านสมรภูมิอันหฤโหด และนี่เป็นภารกิจสุดท้ายของเคลสเปนเซอร์ก่อนจะย้ายไปสังกัดกรีนทีม โดยพวกเขาได้รับมอบหมายให้ไปทำภารกิจที่แอฟริกาตะวันตก ขณะที่ทีมบราโวออกไปปฏิบัติการ รถของพวกเขาได้ถูกซุ่มโจมตี ก่อนจะถูกยิงถล่มอย่างไม่ยั้ง พวกเขาจะสามารถรอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Seal Team สุดยอดหน่วยซีลปี ห้า วันเสาร์ที่ สี่ มีนาคมเวลา สิบโมงสิบห้า ทางช่อง MONO29 นะคะ ไปต่อกันด้วยซีรีส์จีนสุดปังแนวพีเรียดโรแมนติก ที่คอซีรีส์ให้การรอคอยเป็นอย่างมาก กับ Wulin Heroes จอมยุทธบู๊ลิ้มจากทาง MONOMAX ค่ะ เรื่องราวของจอมยุทธหญิงเย่ซี ที่ในอดีตเธอเป็นเทพธิดาโสม ที่บำเพ็ญเพียรนับพันปี จนในที่สุดก็ได้ร่างมนุษย์ออกมาเที่ยวเล่น และได้มาพบกับไปเย่หมอเทวดาเจ้าหุบเขาเฟิงหัว แม้จะมากด้วยวรยุทธ์และวิชาทางการแพทย์ที่สูงส่ง แต่ไปเย่กลับมีโรคประจำตัวที่ต้องทานยาสกัดจากโสมเป็นประจำ ขณะที่เย่ซีหลงเข้าไปในสุสานจนเกิดหินถล่ม ไปเย่ก็ได้เข้ามาช่วยนางไว้ได้ทัน จนตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัส เย่ซีแบ่งรากโสมและพลังของตัวเองรักษาไปเย่จนหายจากโรคเรื้อรัง และเธอก็ได้ออกท่องยุทธภพด้วยความมุ่งมั่น ที่จะอุทิศตนช่วยเหลือคนอ่อนแอ แต่ความใส่ซื่อเธอโดนคนในยุทธภพหลอกใช้และได้รับบาดเจ็บจนสิ้นพลังชีวิต ห้า ปีผ่านไปเย่ซีฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่กลับสูญเสียความทรงจำ แถมยังโดนคนในยุทธภพไล่ล่าเธอ เพราะโดนกล่าวหาว่าเป็นนางมารผู้ชั่วร้าย แต่ก็ได้ไปเย่ที่เฝ้ารอคอยเธอมาตลอดช่วยเหลือเอาไว้ เย่ซีที่ตั้งมั่นจะล้างมลทินให้ตัวเอง จึงได้ออกเดินทางไปกับไปเย่ฝ่าฟันอุปสรรคร่วมเป็นร่วมตาย จนเกิดความผูกพัน ก่อให้เกิดความรักที่ถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนานค่ะ มาร่วมเดินทางท่องยุทธภพไปพร้อมกับเขาและเธอได้ใน Wulin Heroes จอมยุทธบู๊ลิ้มทาง MONOMAX แอปสตรีมมิ่งสัญชาติไทยเพียงเจ้าเดียว ที่มีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการสุดพิเศษเพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ตอนนี้มีโปรดูคนเดียวเริ่มต้นเพียง สี่สิบหก บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ อย่ารอช้ารีบสมัครกันเข้ามาเลยนะคะ ไปเกาะกระแสรางวัลออสการ์ด้วยความบันเทิงจาก HBO GO กันค่ะ กับ Everything Everywhere All at Once ซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์ส ภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์มากที่สุดในปีนี้ เรื่องราวของเอเวอร์ลีนหวัง มนุษย์ป้าธรรมดาคนหนึ่ง เจ้าของร้านซักรีดที่ชีวิตมีแต่เรื่องน่าเบื่อ ธุรกิจร้านที่ขาดทุนมานานหลายปี สามีที่แสนจะจืดชืด ความสัมพันธ์กับลูกสาวที่ไม่ค่อยจะลงรอยกัน แต่อยู่ๆชีวิตของเธอก็ไม่ธรรมดาอีกต่อไป จนกระทั่งได้พบว่ามิติคู่ขนานมีอยู่จริง อีกทั้งเธอยังเป็นตัวแปรสำคัญในการกอบกู้มัลติเวิร์ส เอเวอรีนจึงต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นซือเจ๊ผู้กอบกู้จักรวาลและมัลติเวิร์สให้ได้ค่ะ ไปพิสูจน์ฝีมือการแสดงของมิเชลโย ว่าคู่ควรกับการเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมได้จริงไหม ได้ใน Everything Everywhere All at Once ซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สทาง HBO GO สำหรับลูกค้า สาม บี บี Giga ที วี สามารถรับชม HBO GO และ MONOMAX ได้เลยเพราะว่ารวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว ไปปิดท้ายกันด้วยหนังใหม่เข้าโรงประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ
I have some questions regarding something we're looking into. Has your mom ever gone by any other names?
What?
ไฮบาระได้ยินหรือเปล่า
ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจดี ว่าเราไม่มีที่ให้ไปแท้ๆ
それぞれの世界でそれぞれの僕がカズネのことを愛してる。
พวกกูเป็นโจรมาตลอดชีวิต จะให้กลับหลังคงไม่ได้
เสียใจด้วยนะครับท่านขุน ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
You out there boxing. I need you to start fighting.
ขอขอบคุณข้อมูลจากบัตร M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ค่ะ จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองร้อย บาท ดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ทุกสาขา สมัครได้ง่ายๆที่ ไลน์ Official Major Group ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเบลและ Entertainment Now แล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ